สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง เช้านี้อยู่กับคุณยายกับแม่น้องภูมินะคะ
อืม
คุณยายเป็นไรขายของดีเธอบอก
ก็พอได้ขายก็บ่ได้มื้อหลายก็ใครกว่าเรานอนอยู่ซื่อๆห้าสิบ
พี่น้องได้ยินว่า <laughs> คุณยายบอกว่าใครก็นอนอยู่ซื่อๆ
เออเขาหามาให้ก็หาไปสละใครก็นอนอยู่ซื่
<laughs> อืม
อๆนอนอยู่ซื่อๆก็บ่ได้อิหยังพอบาทจักว่าสิได้ห้าได้สิบหรือสิได้หยังล่ะก็หาไปสละ
อืม เอาพี่น้องไกลไปไกลมาแวะแวะในเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ไกลไปไกลมาก็มาแวะแหน่
อืม แม่น้องภูมิ
อิหยังก็มีเบิดนั่นล่ะ
สวัสดีพี่น้องแน่
เอาเกี๊ยวส้มบัก
อืม ฟ้าวหลายพี่น้องเอ้ยแม่น้องภูมิพุ่นน่ะกะโลกกะล่น
โม เออ กาอันบักแป
ยังมื้อเช้าได้เพิ่นฟ้าวเฮ็ดกับข้าวให้ลูกแล้วบ่
้ง พอมันหีบบักแป้งบักแตงบักนาวบัก
อืม บ่ยิ้มให้พี่ให้น้องฟ้าวหลายพี่น้อง
อ่ะ อันนั้น บัก ถั่วมีเบิดนั่นล่ะปลาแดกปลาร้า
ฟ้าวหลายเพราะว่ายังมื้อเช้าแล้วต้องทำเวลา
แซ่บอยู่มาซอยเพิ่นแหน่เด้ออิหยังอิหยังก็มีเบิดนั่นล่ะอยู่นี่มาซอยแหน่
อืม
เออ
ซอยคุณยายแหน่ค่ะ
ซอยคุณยายแหน่เด้ออันพอสุภาพก็กลวงมากก็มาบอกเพิ่นจอดแหน่เพิ่นมาแต่วัดแต่ว่าก็ได้
<laughs> พอสุภาพ อาจารย์เพิ่นก็บอกอยู่นะแม่ป่า
พอสุภาพ เอออาจารย์เพิ่นก็บอกแหน่
อยู่ทางโน้น แม่น
บอกแหน่เด้เออพอเหล็กไหลก็ให้มันไหลมาหาแหน่บอก
เออ
พวกเพิ่นแหน่เพิ่นก็ซาล
มื้อนี้ก็มีหลายอย่างเนาะแม่ป้าเนาะมีบักแตงโมมีโอ้ยหลายอย่างอยู่เดะพี่น้อง
ี อืม อืมพอเหล็กไหลเพิ่นก็ซาก็ลือเพิ่นก็ให้มาอยู
อันนี้อะไรเนี่ย
่
ผ้าเหรอ
เออ
ของน้องภูมิ
ให้มาอยู่เพิ่นก็ให้มาอยู่ก็อันให้ก้าวหน้า
สรุปแล้วขายมานี่ได้จักเดือนแล้วคะแม่ป้า
อืม ว่าโอ๊ยก็หลายเดือนอยู่
สิพอปีเดะเนาะ
เออแม่นสิพออยู่ดอก
สิพออยู่ดอก
อืมพออยู่ดอก
แต่ก็นั่งอยู่ซื่อๆแม่ป้าเพิ่นว่าพี่น้องอืม
ใครก็นั่งอยู่ซื่อๆ
แบบว่าก็แบบ
เออก็พอได้หาได้สิบ
ยามมื้อเช้าเนาะ แม่นค่ะ
นั่งอยู่ซื่อๆก็นอนอยู่ซื่อๆก็พลิกหน้าพลิกหลังอยู่ซื่
<laughs>
อๆแต่ขายผู้เดียวแต่กี้ก็ได้ขายดีอยู่แล้ว
ค่ะ
มานี่ก็มันมีสองร้านก็ร้านนั้นแหน่ร้านนี้แหน่
ล แม่นอยู่นำทางก็มีหลายร้านอยู่เดะ
แต่เพิ่นสิแวะเออ
เนาะ น นำทางเส้นนี้มีหลายร้านอยู่เดะเนาะ
ตั้งแต่แม่ป้าเฮ็ดผู้เดียวโอ๊ยผักหลายๆบักถั่วหลายๆเบิดเอาเบิดเอา
เออ
ขายบ่ไหว
ฝั่งพู้นแหน่ ฝั่งพี้แหน่
อืม
มาฝั่งพู้นก็จอดฝั่งพู้นเด้อพี่น้อง
เออก็ไปก็ไปจอดเพิ่น
มาฝั่งนี้ก็มาจอดฝั่งพี้
เพิ่นมาแต่วัดนะคนเพิ่นก็ได้ผู้ละหลายบาทอยู่หลวงพ่อเพิ่นก็บอกให้อยู่
น้องภูมิก็บ่ทันตื่น อากาศดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เริ่มสิเข้าแบบว่า
ปลาแดกมี
ลมวอยๆเนาะแม่ป้าเนาะ
เออ
แล้วหนาวบ่นี่นะ ฮะ หนาวอยู่แล้วอะ ลมวอย ๆ
ซื้อกินซื้อยากนั่นล่ะ นอนอยู่ซื่อซื่อก็พลิกหน้าพลิกหลังบ่ได้อิหยังพอบาท หาได้เก้าบาทสิบบาทซาวบาทก็เอา
อืม โอ้ ยามมื้อเช้าอะพี่น้อง มีแตง มีบักเขือแหน่ มีมะเขือ มีแตงนะคะ แล้วก็มีถั่ว อ้าว
ผสมก็มีแบบ
มาแล้ว มาแล้วพี่น้องมาแล้วยายแดงมาแล้ว
อันอีหยังก็มีมามามาผักบัวแห้งก็ม
แม่ป้า แม่ป้า เพิ่นเอากับข้าวมาส่งแม่ป้าแล้วพู้น
ี อืมอืมอืมให้เพิ่นกิน อืม
โอ๊ย พี่น้องเพิ่นได้ปิ้งปลาเข็งค่ะ ยามมื้อเช้า
อันนั้นไปเก่งมาแต่ไสบ่รู้คือ
ได้มาแต่ไส
เฮาจะไปเอาเจ้าอีกก่อน
อยู่ไสล่ะ มันปลาขอนบ่ โอ้ ได้ปลาขอน
บ่แม่นอยู่บ่จักน้ำใส่สิขอนไว้
เออ เพิ่นว่าขอนเดะ เพิ่นได้ปลาเข็งมีตัวงามงาม
เออ
ปลาเข็งทาเกลือค่ะพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำเพิ่น
อันอันก็ก็ก็เขาก็เอามาเทื่อหนึ่งเดะเนี่ยนี่ก็เอามาเทื่อหนึ่งเดะ
ปคอสองคุณปคอจะสองสู
แต่ปลาข่อใหญ่อีกสองตัวพู้นน่ะหากินหมานเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้จักแม่นรึบ่ แม่นรึบ่
เอาได้ปลาข่อตัวส่ำพี่แขนเลยบ่ ตัวใหญ่
จักแม่นรึบ่
นั่นเห็น
อู้ยเอ้ย
ปลาขอนติ
อืม
สิเอามากินกับหยังใส่ข้าวเพิ่น
ก็คือยางก็เอาอยู่สา
ฮะ
สาสาหน่อย
สาน้อย ใส่เบ็ดบ่
เอามากินกับหยังใส่ข้าว
ฮะ
นี่ได้ถือเรียน
นั่นเห็นบ่
จับเอา
สิเอามากินกับหยังล่ะนั่น
จับเรียนใจ ใจหันจริง
ขี้กระเดียน
เออ
ขี้กระเดียนมันไต่
สิถือมากินกับหยังข้าวบ่มีน่ะ
ตามตัวเสร็จ
อืม
นั่นเห็นบ่จะต้องกินใส่กับตำบักถั่ว
อืม
แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง ปิ้งปลา
พักกันแง่
ตำบักถั่ว
อืม
ปิ้งปลาเข็งกับตำบักถั่ว
พักกันแง่งามงาม อืมพักกันแง่งามเนี่ย
อัน ไปดูหม้ออันงัวอันอันอันงัวอันคนซื้องัวมาเทื่อหนึ่งเนาะก็จูงไปก็ไปล่ามพุ่นละฝนก็ตกลิ้นมันก็หนาว
งอพัน
ค่ะ
ไปฮอดบ้านนี้อันพ่อบักอามเพิ่น
ขายอะไรกันสิมาอีกว่า
มาบอกนี่ล่ะ มาบอกว่าอันงัวนอนงัวเป็นหยังงัวคือบ่นอนบ่ลุกพ่อบักอามว่ามันก็หนาวมันก็นอนเซ็นอยู่เนาะ
บ่ อืม มันหนาวบ่จัก อากาศมันเย็นเย็นเดะพี่น้อง
รถไถมือว่า
มันก็ตำอันคอกงัวนั่นล่ะ
มันเต็ม หักรถดับคนก็ตับตัว
อืม แม่นอยู่ค่ะ
คืออย่างไรไปจอย
เช้านี้นะคะพี่น้อง
ว่าให้เพิ่นลกมาขายตั่ว
ว่ากับที่รถไปใจคือว่า
ลกมาขายนำแม่ว่าไปเพิ่นย้อนมาขายเนาะคนบ่มีผักขาย
ห่วงยายแดงเด้อพี่น้อง
แต่อีรักอีรักมันจะได้อีรัก
เอามาขายนำผักกะเพิ่น
สบายดี
บอก
แม่ย่าเพิ่นเซาแล้วบ่ผัวเพิ่นก็เซาแล้วบ่
ลูกมัน
ค่ะ
ให้ลูกมันหน่อยเนาะ
เซาเบิดแล้วบ่
เช้าค่ะ
เฮ้ยใส่ดอกใส่อายมาลูกมันเนาะ
อืม
อืม
เฮ้ย
ยามมื้อเช้าพี่น้องเว้านัวหัวม่วนนำยายแดง
อืม
แล้วเบิ่งยายแหลมัดผักค่ะ แล้วก็ ค่ะ คุยกับแม่ป้า เพราะว่าช่วงกลางวัน อั่น คันมีธุระไปนี่ก็บ่ค่อยได้มาหากันกับคุณป้า
เริ่มหนาวยามเจ้าเขา
อืม ยามเกี่ยวข้าว ข้าวคือจั่งบ่ทันพอเกี่ยว
เฮ้ย อืม
อืมเป๋มันว่าโอ้ยแต่แม่นเลาไปดีเลาขี้คร้านขี่รถ
<chuckles>
อุ้ยก็จักคิดจะได้งาน
เลาขี้คร้านขี่รถนำเลาพู้นว่ะ
แม่ว่าไปหาพ่อไปหาปลาเนี่ย
เลาไปดีแรงอืม
อุ้ย อุ้ยปลาดิ
บ่แม่นเราก็มีธุระไปเนาะ
น้ำพกกันได้นี่
เออ เพิ่นก็ดาย เพิ่นบ่เข้าใจนำเราดอก
อืม
อั่น อย่างคือไปแปลงเอกสารเพิ่นหาบ่พ้อเพิ่นก็สินั่งแต่ในรถซื่อซื่อเดะ เออ
กินระบบไปแปะ
เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นสิลงไปหานำเราเดะ
เออ
ไปแปะกินระบบ
ก็เลยว่า
กินแล้วเอามาแหน่จอกหนึ่ง
อะไร คันไปคันมาก็มาเอาไปซอยกันแหน่เด้อก็เลยว่า
อืม
มาแป้งมากัน
มีแหน่ก็เอามาแหน่จอกหนึ่งกาแฟ
ทัวก็เลยว่า
เบิดแล้วบ่กาแฟ
แวะไปหาตอน
ไปแปะ
อืม
พี่น้องแหน่ว่ากัน
ลูกเพื่อนระบบ
เบิดแล้ว
นี่ดูแปะเพื่อนไป
เบิดแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ว่าก็เพิ่น
น้องก้อยกินมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่น เพิ่นสิไปส่งกาแฟมาให้บ่ กาแฟหนึ่ง นั่น เงือกหัว ยายข้อยบ่าวเด้อข้อยใส่ พี่น้อง พี่น้องไปแล้วพี่น้อง <laughs> ตั๋วแล้วบ่ทันได้กินกาแฟว่าซั้นเลาไปส่งมาให้ ก็กาแฟน้องก้อยนี่ล่ะซื้อมาให้
<laughs>
<laughs> พู้นน่ะแม่ป้าหัวขวัญ
ว่า
อืม เอาคันซั้นพี่น้องอยู่ดีมีแรง พ้อกันคลิปหน้า พี่น้องไปพี่น้องมากันพี่น้องก็อย่าลืมแวะเด้อพี่น้องข้างทางนี่ล่ะ
บอกกระตุกนี่ละมามามา
มาจาก ค่ะ โอ้ บักตะครบ บักตะครบใช่บักตะครบสิตายหีป่าเพิ่นน่ะ
กบนี่ละ ตายแล้ว มา
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรงคลิปนี้
มา น้องก้อยเรื่องเสียงไกลๆกันอยู่เฮียน
ขอกล่าวคำว่าสวัสดี คุณแฟนเดี๋ยวสิไปปลุกคุณแฟนอยู่
เฮียนก็อยู่ใกล้ๆกันดอก
พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
บักมันลงคลิปกันคือบ่